ติทันตาสันติเกยังมุนิวะจรังสาทโวเมสุนันตุอายัมปตันตาสวนกาโลอายัมปตันตาสวนกาโลอายัมปตันตาสวนกาโล ยันตุนนิมิตังอมังคลันจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปปะกโหตุสกินากันตังพุทธานุภาเวนะเวนาสเมนตุยัน
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ โอ้สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้อาจารย์โกยเดินมาแล้ว โค้งสุดท้ายแล้ววันนี้อาจารย์โกย โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ อาจารย์โกยจุกะสวัสดี อืม วันนี้โค้งสุดท้ายแล้วเอาทีเด็ดกับอาจารย์โกยแล้ว อ่ะถอดเสือเลยย่างเข้าไปหุ่นเนาะ สงสัยใส่เสือคนสุรินทร์ทีวีนะนี่แหละถอดนี่ อะไรอาจารย์เสื้อคนสุรินทร์ทีวีแช่
ครับ
แช่น้ำ
แช่น้ำ
ใส่ทั้งแช่น้ำเลยไม่ได้บ่
ยุย
เอ้ย
เป็น
<laughs> ไปอาจารย์ไป
เดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะ
ไปไปอาจารย์ไป ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับคนสุรินทร์ทีวีครับวันนี้ผม เดินทางไปกับอาจารย์โกยนะครับเพื่อจะไป ลงเลข โค้งสุดท้าย นะครับที่ เขาบอกว่าที่สถานที่ที่นั้นแรงนะครับแรง เดี๋ยวผม จะพาอาจารย์โกยไปนะครับว่าสถานที่ตรงนั้น ที่ไหนก็ไม่รู้มีมีคนโทรมาบอกว่าให้ให้ไปบ้านอาเจียง ให้ไปบ้านอาเจียงแต่ว่าผมก็พาอาจารย์โกยไปแล้วนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้กำลังเดินทางนะครับ ติดตามนะครับติดตามว่าจะได้เลขเด็ดตัวไหน นะครับ อาจารย์โกยเมื่อคืนฝันดีไหมอาจารย์
วันมันได้กุ้งสองถัง
ฝันว่าได้กุ้ง
ครับกุ้งน้อยๆสองถังสี
สอง สองถัง
ครับ
อืม ถังสองถังนี่ถังใหญ่ไหมอาจารย์
นี่ถังใหญ่นั่นแหละถังสิบแปดลิตร
โอ้ถังสีสิบแปดลิตรเลยนะ
ครับ
ได้เต็มถังเลยสองถังเลย
เต็มสองถังเลยกับต้นปูนเลย
โอ้ แสดงว่า ได้ของดีแล้ว แสดงว่าอาจจะได้เงินได้ทองนะอาจารย์
ยกยกยกใส่ยังไม่ครบที่ที่ไหน
จะถูกหวยไหม ฮะ
ยกใส่ยังไม่ครบที่ตื่นก่อน
อ๋อ
ใส่ใส่ไว้
อืมแล้วตื่นก่อน
ตื่นก่อน ตกใจได้กุ้งเยอะเกิน
โอ้ ใส่แถวไหนอาจารย์ฝันนี่แถวอ่างนี่วะ
ใส่ ใส่ที่นาอยู่ที่บ้านอยู่ที่สุรินทร์
อ๋อ ใส่อยู่ที่สุรินทร์อ๋อ
พ่อเป็นคนใส่ พ่อแม่ก็เสียหมดแล้ว
<coughs> พ่อแม่อาจารย์เกษียณแล้ว
เสียหมดแล้ว
เกษียณหมดแล้วอ๋อครับ วันนี้เราจะถูกเลขมากถ้าอาจารย์ถ้าฝันแบบนี้
ผมมั่นใจตอนที่มายกใส่ที่สองแล้วมีแต่ปลา
อืม ฝันแบบนี้มั่นใจไหมอาจารย์
มั่นใจ
มั่นใจเลย
เวลาฟันว่าได้สตังค์แล้วเท่านั้นแหละ
อ๋อ ครับ ไหนเขาบอกว่าต้องยูเทิร์นมาตรงไหนเนี่ย
อันนี้ตัวนี้เป็นเมื่อก่อนศักดิ์สิทธิ์มากครับ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ก็ศักดิ์สิทธิ์อ่ะใครมาดูหมิ่นไม่ได้หรอก
อ๋อ
ทีนี้พอมีวัดปุ๊บก็ชาวบ้านพากันแบบว่า เอาตายายไปอยู่ในวัด ให้อยู่ในวัดนั่นเลยจนทุกวันนี้ครับ
อ๋อ แต่ก่อนตายายจะอยู่ตรงนี้
ครับอยู่ตรงนี้ครับแต่ก่อน นี่ตรงนี้แหละ
อยู่ใต้ต้นไม้นี่วะ
ครับใต้ต้นไม้เนี่ยตรงนี้แหละ
เดี๋ยวให้อาจารย์โกยสัมผัสดูก่อน
ครับตรงนั้นแหละแต่ก่อน
อาจารย์ลองสัมผัสดูหน่อยอาจารย์
นี่แต่ก่อนอยู่ตรงนี้อาจารย์ต้องเห็ดนี่แหละนอเป็นตายายหรือไม่นอ นี่แค่นี้
ลูกพิทาเอาเธอเนาะ
อืม
สื่อซูนเลยเนาะ
ตรงนี้หรือว่าตรงไหน
เขาให้ทำที่นู่น
ไม่ใช่ตรงนี้พระไม่ให้ทำใช่ไหม
นั่งฝั่งนี้แหละ
อ๋อ นี่เข็มทิศอาจารย์นั่ง
จะให้เข้าไปข้างในหรืออยู่ข้างนอก
ข้างในครับ
ข้างข้างในมันถึงสัมผัสไอ้ต้นนั้นไอ้
เออทำไมถึงสัมผัสไอ้จอมปลวกได้ข้างบน
เข้าไปข้างในถึงจะสัมผัสจอมปลวกได้
เข้าทาง
นั่นนะครับคุณผู้ชมนะ จอมปลวกใหญ่ ใหญ่มาก
ไม้ทับถมอยู่ข้างล่างมีเยอะ
มีมีร่างอยู่ในนี้เยอะ
โคนไม้ทับถมอยู่ข้างล่าง
โคนไม้ทับถม อืม
รากไม้
อาจารย์สัมผัสร่างได้ไหม มีเยอะไหม
นี่ประมาณสี่ห้าต้นเนี่ยพวกโคนไม้
มีห้าต้น
มีห้าต้นประมาณนี้แหละ
อ๋อ
มีทุกที่
ถ้ามีจอมปลวกตรงไหนมีวิญญาณสิงตรงนั้น
ครับเพราะว่า ตรงปลูกนี้พิเศษกว่าที่ที่อื่นหน่อย
จอมปลวกนี้จะพิเศษกว่าที่อื่น
ต้องมีโคนไม้ทับถมอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
สมมติว่ายกบ้านยกอะไร เหมือนกันเลยถ้ามี พวกโคนไม้ต้นไม้อยู่ใต้บ้านก่อนที่ไม่เอาเกะออกมานะอยู่ไม่เป็นสุข
อ๋อ ไม่เป็นฉุก
แต่ยงที่เสียชีวิตแล้วนะ
ตายงที่ตายแล้วนะไอ้
อาจารย์โกยสัมผัส สัมผัสได้ใช่ไหมอาจารย์
ท่านท่านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์สัมผัสได้
เออ
เจ้าที่จะทางเขาไม่ยุดแต่ก่อนไม่ยุดเอาแพง
เออ เดี๋ยวให้แกสัมผัสดูเลย
โอเคได้แล้ว
ได้แล้ว โอเค
ได้แล้ว
อาจารย์โกยสัมผัสได้แล้ว โอเค
ได้แล้ว เออเออจับของไป
บะบังยุ่ง
เสียงครับเสียง เช็คเสียงให้หน่อย
ติทันตาสันติเกยังมุนิวะจรังสาทโวเมสุนันตุอายัมปตันตาสวนกาโลอายัมปตันตาสวนกาโลอายัมปตันตาสวนกาโล ยันตุนนิมิตตังอมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะโหตุสปินากันตังพุทธานุภาเวนะเวนาสเมนตุยันตุนิมิตตังอมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะโหตุสปินตังกันตังธัมมา
แถวนี้นะครับเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่มีวิญญาณ อยู่มากมายนะครับ อาจารย์โกยนะครับ อ๋อเดี๋ยวให้อาจารย์โกยนั่งสมาธิก่อนสักครู่หนึ่งนะครับผมจะงดใช้เสียงตรงนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุสาธุนะครับเพื่อจะ ได้โชค ร่วมกันนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ
ขนาดเรียนทีวี ขนาดเอฟซีคนสุรินทร์ทีวีจะ มาหน้าพันศิลอินา รุ่งชวน รุ่งชวนนท์ ครับ เป็นคุณลุงอรุณอภร อีกคนหนึ่งภาษาอังกฤษ แอดอ่านไม่ออกครับ ยุงเยอะครับ เอฟ ซี อยู่ในป่า ป่าช้าเก่าครับ
ตัวนี้ป่าช้าเก่า
ครับ
เพราะว่าอยู่ใกล้วัดด้วย
เจออยู่ว่า
นะนี่คือวัดเนาะ
เพื่อ เอฟ ซี คนสุรินทร์ทีวีทำได้ครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้อาจารย์โกยกำลังนั่งสมาธิอยู่นะ
อาจารย์โกยคนเดิมนะครับอาจารย์โกยคนเดิม สงสัยจะได้ตัวเลขแล้วสงสัยจะได้ตัวเลข
น่าจะได้ตัวเลขแล้ว สาธุอาจารย์สาธุ สาธุ สาธุสาธุ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตตินังเปตนังอุปกปติอิทิตังปัตถิตังตุมังอุปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สวะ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 เอ้ยตายเอ้ย มาใบตูไทยมาจอม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม คนสุรินทร์ทีวีครับ
เอ้ยเจอกับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้โค้งสุดท้ายแล้วของอาจารย์โกย เป็นไงบ้างครับ
มันรถไฟทางด่วนเลย
ฮะ
รถไฟทางด่วน
อะไรรถไฟทางด่วน
ไปเร็วมาเร็ว
ไปเร็วมาเร็ว ท่านให้ตัวไหนจ๊ะ
ยังไม่รู้
อาจารย์โกยสัมผัสนะ
ตายเอ้ยมีคำ เอ้ย เอ้ยจ้ะ สมัยไปสมัย สมัยไปสมัยนี้สมัยสมัย สมัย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  สมัยสมัย สมัย
อืม
กี่มาแล้ว
อาจารย์โกยเห็นแล้ว
ให้ชัดเจนเลยนะอาจารย์นะ
เป็นเสียงกระซิบใช่ไหมอาจารย์
รถผ่านเหมือนทางด่วนนี่แหละ
มาเหมือนทางด่วนเลย
มาเร็วไปเร็ว
สองศูนย์สี่ แปดเจ็ดครับ
อาจารย์เป็นเสียงกระซิบบอกใช่ไหมคะ
ครับ นั่นแหละแกมาทางด่วนเลยแวบ ต้อง สัมผัสใหม่เมื่อกี้อีก ดูเด้อครับเด้อ
เอฟ ซี ดูนะคะอาจารย์โกยได้แล้วนะคะ
อาจารย์โกยชัวร์แล้วครับ
โกยแล้วนะคะ
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่กับแปดเจ็ด
ครับ
ข้างล่างอะไร
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่กับแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ข้างล่างเป็นตัวลายเซ็นของอาจารย์
ข้างล่างเป็นลายเซ็นของอาจารย์โกย
สองศูนย์สี่กับแปดเจ็ดนะครับคุณ
ครับ
สองศูนย์สี่กับ
ผู้ชมนะครับเอาช่วยกันพิมพ์ช่วยกันพิมพ์เร็ว
ช่วยช่วยกันพิมพ์แล้วครับอะไรครับ
พิมพ์สาธุแล้วก็ตามด้วยเลขสองศูนย์สี่แล้วก็แปดเจ็ดนะครับ
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเอฟ ซีสาธุสาธุนะคะ งวดที่แล้วอาจารย์โกยให้
สอง
ให้เจ็ดเก้าเนาะตรงๆเลยเนาะ
ครับ
ครับ
สี่
สถานที่จอมปลวกใหญ่
แปดเจ็ดนะคะ
จอมปลวกใหญ่ครับเอาอีกครั้งครับ
สามตัวและสองตัวเลย
ครับเดี๋ยวอย่างนี้เห็นวิวทางนี้ด้วย
โอ้อย่างนี้เอาเห็นวิว
สาธุสาธุสาธุ
อยู่ในเนินป่าช้าครับป่าช้าเก่าครับ
สองศูนย์สี่กับแปดเจ็ดเด้อสาธุสาธุ สาธุเด้อตาเด้อสองศูนย์สี่กับแปดเจ็ดครับ
กลางกลางเลย
สาธุสาธุนี่นะครับ
นี่ครับอืมนี่
นี่นะครับเลขอาจารย์โกย
อาจารย์โกยครับ
ครับ
สองศูนย์สี่แปดเจ็ด
สั่น
อาจารย์โกยสั่น สั่นเลยบ่อาจารย์งวดนี้ ฮะทำไมถึงสั่นอาจารย์
นี่ครับดูบรรยากาศข้างหลังครับ เนินใหญ่ ป่าช้าหลังวัด อืม
ป่าช้าหลังวัดป่าช้าเก่า
ป่าช้าเก่าครับ
แล้วก็จะมีโคนต้นไม้ใหญ่ด้วยเนาะ
ต้นต้นไม้ใหญ่ด้วยครับ
แล้วก็จอมปลวกใหญ่ด้วย
อืมยุงเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม
แต่สถานที่แห่งนี้ มาเลี้ยงยุงด้วยนะครับ
อืม
ยุงเยอะมากเลย
ยุง
เต็มไปหมดเลยยุง
ตอนเมื่อกี้ไม่กัดตอนนี้กัดแล้ว
ยุงเยอะ มากๆยุงจะเริ่มกัดอาจารย์แล้ว
อืม
ตอนเข้าไม่กัดใช่ไหมอาจารย์
ไม่เห็นกัดเลย
เออตอนออกปุ๊บยุงจะกัด
อันนี้ อาจารย์เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายมากระซิบครับ
ทั้งสองเลยทั้งหญิงชายจนมากเขาก็บอกว่าเขาชื่อตายงตายง
เขาบอกเขาชื่อตายงอ๋อครับ
ตอนที่สัมผัสตอนแรก
อืม
อืม
คนแก่เนาะคนโบราณเนาะ
ครับ
อืม
ตายงคนโบราณ
อืมตายงคนโบราณครับ
คนคนโบราณคนเจ้าของที่เก่าดั้งเดิมแบบ หลายร้อยปี
ดูแต่สถานที่ตรงนี้ครับดูไอ้ขึ้นเป็นไอ้ตะไคร่น้ำเลยครับ
หลายร้อยปีที่ผ่านมา
เนินตรงนี้ครับ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุนี่ คุณยายทั้งหลาย
สาธุให้ระบำระบือเนอะเนาะสาธุสาธุ ครับ
สาธุสาธุ อายกถวายหน่อยถวายหน่อย
ยกของถวายหน่อยครับมาของถวายหน่อย อืม ถวายอาจารย์หน่อยครับ
ลุงสัญญา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแบบนึกยัง
ของถวายอาจารย์สาธุ
ของถวายอาจารย์สาธุสาธุสาธุ
สมปรารถนามุ่งมา่ดังปรารถนา ปิงเล็กเนี่ยใจเล็กนี่
บาท
สาธุสาธุ
สาธุ
สุจิจังสุติกำลังสุติลาโภชโยนิจัง បងប្អូនត្រូវគ្រប់គ្នាเด้อ
ครับสาธุปัดเป่า
ไปบ้านระเบยระบือลิงซาติด
ปัดเป่าโควิดให้ลูกศิษย์ลูกหาหน่อยอาจารย์
ครบสองเข็มแล้วปลอดภัยปลอดภัย
จ้าจ้าจ้า
ในทองที่จ่ายของมาเมื่อกี้
โควิดก็อย่ามาใกล้
ถุงเมื่อกี้อยู่ไหน
โควิดก็ไปให้ไกลเนาะยายเนาะ ปัดเป่าโควิดหนีหมดแล้วไปตกน้ำทะเลเนาะ
อืม
แถวข้างๆก็จะเป็น วัด
โอ้เป็นวัด
ตรงนี้ตรงนี้เป็นป่าช้าหรือเปล่ายาย
ป่าช้าเก่า
ป่าช้าเก่าป่าช้าเก่า
ป่าช้าเก่าเนาะ
ครับ
ป่าช้าเก่า
ครับมีสระโบราณด้วยใช่ไหมตรงนี้
ข้างหลังจะเป็นสระโบราณ
โอ้ครับ
เป็นสวน
อืม ขอเลขบัญชีแอดหน่อยค่ะถูกแล้วจะฝากไปให้อาจารย์โกยครับอืม
อ๋อ
อ่า ขอ
เข้าไปที่อ่าเดี๋ยวจะฝากลิงก์เข้าไปที่ ไลน์เข้าไปที่ไลน์
เข้าไปเข้าไปทิ้งลิงก์ไลน์ของไอ้คนสุรินทร์ทีวีครับผม
คนสุรินทร์ทีวีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับไลน์ของคนสุรินทร์ทีวีเนาะ
ครับ
แล้วก็เข้าไปตรงนั้นแล้วก็ไปคุยกันตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับ
นะอาจารย์โกยเนาะ
ครับ
แอดค่าขอเลขบัญชีหน่อยค่ะคุณวิไลพินโยครับขอบคุณมากครับ
นั่นแหละ ชัวร์
นี่กดไปที่ลิงก์ แอดคนสุรินทร์ทีวีเลยครับ
ครับ
ติดต่อทางไลน์เลยครับ
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็เข้าไปทางไลน์เลยนะครับ
ดูคนแก่เดิน
แต่มันมีฝังอยู่เป็นญาติของเรา
จะขุด พระได้นะสมัยก่อนรุ่นปู่อ่ะ
ของบรรพบุรุษเรา
อ๋อ
ขุดได้เป็นพระสำริดด้วย
แต่โห
จะเป็นพระสำริดด้วย
แถวนี้บริเวณนี้เลย
นอกแล้วมา
บริเวณนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ตายตอนเด็กเป็นไข้เลือด
บริเวณนี้เป็นป่าช้าเก่าหรือยังไง
ไม่รู้นะผมมาทีหลัง
แต่มีฝังอยู่ยายเล่าให้
มาทีหลังเกิดมาทีหลัง
มาก็เห็นโพนใหญ่นี่เลยแล้วก็มีไม้ไผ่ป่าแล้วก็ไม้ไผ่บ้านผม
ฟังนะ ฝังก็เป็นดิน
อ๋อ
แต่แต่ยงก็มีส่วนคล้ายคือครูยืนแกมาอยู่นี่
ทำให้มันนั่น ให้มันเตียนแต่ มันจะมีต้น
เออแต่ยืนกับยายละไมมาอยู่ทำเกษตรทำอะไร
ต้นคอย
ต้นคอยใหญ่
เก่าจะมีตอเก่าอยู่
ไม่ค่อยถูกนู
อ๋อ
ทาง
แต่ก่อนมันรก
อ๋อ
นู้น ทางนู้นทางสวนแบ่งให้ทางนู้น
มันต่ำมากเลยตัวนี้ ก็เลยเอาดินมาค่อยลงลงลง
แบ่งเยโล
อ๋อครับ
ครับ
แต่ก็มี
ก็โคนก็ยังเป็นอย่างนี้ตั้งแต่พ่อเห็นแต่เกิดเลย
ยังโพนเหมือนเดิมเลยครับยังไม่ได้
ศักดิ์สิทธิ์แหละเขาพูดถูก
ยังไม่ได้ทำลายออก
ยังไม่กล้าไปทำลาย
ไม่ได้ไม่ได้ทำลายคิดว่าจะทำอยู่แต่ว่าไม่กล้าทำ
มันจะมีโองโบราณด้วย
อ๋อต้องหาพระหาอะไรมาสวดก่อนเนาะค่อย
ครับ
แล้วแกสัมผัสได้ว่าคนชื่อชัยอยู่ตรงไหนคือ
ทำเนาะ
คนชื่อชื่อไม่
ชื่อชัย ชื่อ
ชื่อชื่ออะไร
ชื่อตายงตายง
ชื่อตายงอ่ะพ่อรู้จักไหม
ไม่รู้เลย
ไม่รู้จักเนาะ
แต่ยงแต่
ที่อาจารย์โกยสัมผัสได้
ครู
สงสัยเจ้าที่เจ้า
ครู
เจ้าที่เจ้าทาง
ทางสมัยก่อนนะ ของเก่าจะโดนมั้ง
เออ
อ๋อของเก่าสมัยก่อน
แต่แค่ชื่อตาโหที่ฝังตรงนี้ชื่อลุงโห
สมัย สมัยก่อนแม่ยายน่ะสมัยก่อนแม่พ่อตาแม่ยายน่ะน่าจะ
ก็ดูแต่น้องแกเพิ่งเสียไปปีนี้เก้าสิบหกปีแต่ตาโหเป็นพี่อีก
โอ้เก้าสิบหกปีแล้ว โอ้
ตาโหนะ
ครับจำ
ตาโหลูกเยเมียนน่ะฝังตรงนี้แหละ
พ่อ พ่อเคยเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหมมีอะไรบ้างไหมรู้สึกว่าสัมผัส
เมียนงบุย
ไม่ไม่เห็นอะไรเลยนะ
ได้ ไม่เลยเนาะ
ไม่เห็น
ตาโหแม่ปรับแม่ยุทธ
ไม่เห็น
นะขอบคุณหลายครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อตาโห
ครับขอบคุณครับ
เขาเจ้า เจ้าของที่ตรงนี้
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ